สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel UngUng Gaming แต่วิดีโอนี้ก็มีข่าวมาแจ้งนะครับ ก็คือเป็นข้อมูลเกี่ยวกับ Live Official Patch 2.5 ซึ่งจะเป็นของวันศุกร์ที่ 4 เวลาไทยก็จะเป็น 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่งนะครับ ก็ 1 ชั่วโมงครึ่งเลย ถือว่ายาวมาก แล้วก็จากภาพที่เห็นเนี่ย ก็จะเห็นว่ามี Raiden กับ Yae นะครับ เพราะฉะนั้น Raiden น่าจะ rerun แน่นอนนะ ส่วนตัวอื่นที่จะเป็น rerun ยังไม่มั่นใจว่าจะเป็นโคโคมิหรือเปล่านะครับ หลายเจ้าบอกว่าน่าจะเป็นโคโคมิกัน ก็เดี๋ยวต้องรอดู ที่แน่ Yae Raiden น่าจะมาแน่ๆ ส่วนกันยูด้านขวานี้ไม่น่าจะ rerun คงไม่ใช่แน่ๆนะฮะ อันนี้คงเป็นนักพากย์ ที่พากย์กันยูน่าจะมาแจมด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ไลฟ์มันมีความยาวชั่วโมงครึ่งนะ ที่ผมคิดว่าน่าจะมีในไลฟ์นะครับ น่าจะเป็นตัวของคอนเสิร์ตของมิโฮโยะนะครับ จากที่เขามีพรีวิวเนี่ยก็จะเป็นเพลงของลีเย่นะ แล้วก็ความยาวของคอนเสิร์ตก็คือประมาณ 21 นาทีนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่อาจจะเป็นไปได้ก็คืออาจจะมีเป็นอนิเมะ นะครับ ก็คือทางมิโฮโยะเนี่ยตอนที่เขาทำฮงไกเขาก็มีพวกอนิเมะของฮงไกเหมือนเป็น Cooking with Valkyrie เป็นแนวแบบชิลๆนะครับ มี Cooking Valkyrie กับตัว Elf Academy นะแบบฮาๆนะครับ บางทีตัวของ Genshin เองก็อาจจะมีอนิเมะเหมือนกันก็ได้ เป็นพวกอนิเมะสั้นๆนะครับ อันนี้ผมก็เดาเอานะฮะ เดี๋ยวต้องรอลุ้นดู เพราะว่ามันเคยมีภาพหลุดมา 3 ภาพ ซึ่งลายเส้นมันก็คล้ายๆกับเป็นอนิเมะ Cooking with Valkyrie นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูในไลฟ์แล้วกันนะครับ วันนี้ก็มาแจ้งข่าววันไลฟ์เนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะ แล้วก็ขอบคุณ PowerPay Sponsor ของช่องด้วยนะครับ ถ้าจะเติมหา Yae หา Raiden หรือใครก็ตามก็เติมผ่านร้านนี้ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันวิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ